จอมหลุดเผยสมาร์ทโฟนจอพับ 3 ทบของ Samsung อาจเปิดตัวกลางปีนี้ ก่อนหน้านี้ทางหัวเว่ยได้เผยโฉมสมาร์ทโฟนจอพับ 3 ทบอย่าง Mate XT ไปแล้วนะครับ และดูเหมือนว่าในปีนี้ทาง Samsung ก็จะเผยโฉมออกมาเช่นกันครับ โดยจอมแม่นอย่างจูการโรเซิร์ฟออกมาเผยว่าสมาร์ทโฟนจอพับ 3 ทบของทางเกาหลีใต้ จะเปิดตัวในช่วงไตรมาสที่ 3 ของปีนี้ ตามรายงานเผยว่าสมาร์ทโฟนจอพับ 3 ทบของ Samsung จะผลิตประมาณ 200,000 เครื่อง โดยการเปิดตัวจะอยู่ในช่วงระหว่างเดือนกรกฎาคม ถึงเดือนกันยายนครับ เป็นไปตามนี้จริง ก็น่าจะเป็นช่วงเวลาเดียวกันกับที่ Galaxy Z Fold 7 และ Galaxy Z Flip 7 ที่จะเปิดตัวในเดือนกรกฎาคมพอดีเลยครับคาดว่าจะได้เห็นทีเซอร์เล็กๆน้อยๆในการ unpack ช่วงกลางปีครับ ส่วนสเปคคร่าวๆของรุ่นที่ว่านี้ก็น่าจะมีหน้าจอหลักเมื่อกางออกจะอยู่ที่ 9.9 ถึง 10 นิ้ว นอกจากนี้เขายังได้ทิ้งท้ายอีกว่าสมาร์ทโฟนจอพับทั้งหมดในปีนี้ของ Samsung จะมีทั้งหมด 4 รุ่นคือ Galaxy Z Fold 7 Galaxy Z Flip 7 Triple Fold หรือ 3 ทบ และ Galaxy Z Flip FE ครับ